สวัสดีครับทุก เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะครับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผลปรากฏว่าดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์สำหรับในเกมนัดนี้เป็นสีฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆนะครับก็เหมาะสมและก็คู่ควรสำหรับชัยชนะที่ซิตี้ต้องการเป็นสามแต้มที่ล้ำค่ามากๆนะครับที่ได้มาจากทางฝั่งของยูไนเต็ดครับเพราะว่าเป็นสามแต้มที่พวกเขาสามารถไล่จี้หายใจรดต้นคอหงแดงลิเวอร์พูลเหลือเพียงแค่หนึ่งคะแนนแล้ว week ต่อไปเจอกันเองด้วย สนุกแน่ๆนะครับ มีประเด็นอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้ระหว่างซิตี้กับทางปีศาจแดงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับฟังกันจบเรื่องกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ภาพรวมของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับนี่คือเกมที่แฟนซิตี้น่าจะสำลักความสุขไม่น้อยครับ ไอ้อย่างแรกเลยนะครับคือซิตี้เนี่ยเจอกับอริร่วมเมือง ยูไนเต็ดครับแม้ว่าในช่วงหลังนะครับยูไนเต็ดจะไม่สามารถทำมาตรฐาน หรือว่า set standard เอาไว้เท่ากับซิตี้ได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า คู่นี้เวลาเจอกันศักดิ์ศรีมันค้ำคอ แล้วซิตี้เองก็ต้องการที่จะตอกย้ำความแข็งแกร่ง ว่าใครเจ๋งที่สุดของเมืองนี้ แล้วเกมนี้ซิตี้ก็ แสดงให้เห็นชัดเจนว่าพวกเขายังคงเหนือกว่า ยูไนเต็ดอยู่หลายก้าวมากๆและเป็นเกมที่ stat อะไรต่างๆทุกสิ่งที่เป็นฟุตบอลเนี่ย ซิตี้ดูดีกว่าเหนือกว่ายูไนเต็ด หลายช่วงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครอบครองบอลซิตี้เหนือกว่า เจ็ดสิบสี่ต่อ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เห็น stat แบบนี้แล้วตกใจเหมือนกันนะ ผมนึกว่าซิตี้เจอกับทีมท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกนะครับหรือแม้กระทั่งซิตี้เจอกับเอเวอร์ตัน stat มันเป็นประมาณนี้ คือเอเวอร์ตันได้แต่ เล่นเกมรับอย่างเดียว แล้วอาศัยจังหวะโต้กลับฉับพลันคอยเข้าทำแค่นั้นเอง ในเวลาที่เจอกับซิตี้นะ แต่อย่าลืมนะครับ เกมนัดนี้ ไม่ใช่เอเวอร์ตันไม่ใช่ทีมท้ายตาราง แต่เป็นแมนยูนะฮะ แมนยูนี่คือหนึ่งทีมใหญ่ ของอังกฤษนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าแมนยู เป็นรองอย่างสุดกู่ซะอย่างนั้น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ซิตี้ได้ครอบครองบอลนะครับ พวกเขายังสามารถที่จะสร้างโอกาส เพื่อที่จะทำประตูมากถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งในเกมนัดนี้นะครับ แล้วเป็นการผ่านบอลไปสู่ในแดนสุดท้ายหรือว่าในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยได้มากกว่าแมนยูหลายเท่าตัว แล้วในจำนวน ยี่สิบเจ็ด ครั้งที่เขาสร้างโอกาสได้เนี่ย เปลี่ยนเป็นการยิงตรงกรอบ แปด ครั้งนะครับ แล้วก็ได้ สาม ประตูที่ต้องการ ในขณะที่ Red Devil ปีศาจแดง เปอร์เซ็นต์การครองบอลน้อยมากครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงตรงกรอบจริงๆหนึ่งๆเนี่ยเพียงแค่ สาม ครั้ง เปลี่ยนโอกาสนั้นได้แค่หนึ่ง ซึ่งมันบ่งบอกถึงอะไรครับ มันบ่งบอกชัดเจนว่าตลอดทั้งเกม เก้าสิบ นาที เป็นเกมที่พวกเขาแทบจะต้องตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียว แทบจะแบบโงหัวไม่ขึ้น และชัยชนะครั้งนี้ ที่ ซิตี้สามารถทำได้ สอง ประตูมาจากฟิลโฟเดนและปิดกล่องจากเออร์ลิง บรอส ฮาแลนด์ มันยิ่งทำให้พวกเขาสำลักความสุขไง พวกเขา happy มากที่บุกกระหน่ำเข้าใส่กดจนกระทั่งปีศาจแดงทำอะไรไม่ได้ แม้ว่าช่วงหนึ่งนะครับจะมีช่วงเวลาของปีศาจแดงก็จริงนะครับ จากลูกโต้กลับเราได้ประตูแล้วมีโอกาสประมาณ สองสาม ครั้งแต่ไม่เป็นประตู แต่ต้องยอมรับว่าตลอดทั้งเกม ซิตี้ดูเหนือกว่า ในเรื่องของรูปแบบการเล่น pattern การเข้าทำความเข้าอกเข้าใจ การต่อบอลเท้าสู่เท้าเนียนตา นะครับแล้วก็มีกลยุทธ์ในการโจมตีอย่างชัดเจนและมีความหลากหลาย แตกต่างกันกับปีศาจแดงอย่างสิ้นเชิง หลังจากจบเกมเป๊ป โอ้โหบอกเลยว่า happy มาก ภูมิใจสำหรับตัวนักเตะมากๆนะครับแล้วก็พึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้สามแต้มในครั้งนี้แล้ว พกความมั่นใจก่อนที่จะไปเจอกับทางฝั่งของลิเวอร์พูล ประเด็นข้อที่สองนะครับฟิลโฟเดนโคตรพระเอกครับนี่คือปีทองของเจ้าหนุ่มคนนี้ที่ชื่อว่าฟิลโฟเดน แม้ว่าในเกมนัดนี้นะครับเป็นเกมที่ต้องยอมรับเลยว่าซิตี้แฟนซิตี้เซนเองก็แอบ กังวลใจอยู่เล็กน้อย แบบเบาๆเพราะว่าตลอดครึ่งแรกนะครับซิตี้ไม่สามารถพังประตูใส่แมนยูได้เลย มีโอกาสเน่งๆประมาณสามครั้งแต่โดนอันเดรโอนาน่าเซฟได้แต่ในครึ่งเวลาหลังครับ เมื่อซิตี้มีโอกาสแล้วทำได้เลย ซึ่งต้องชมทางฟิลโฟเดนนะครับ ที่แสดงออกเห็นถึงคุณภาพในระดับสูง เป็นนักเตะในระดับท็อป ลูกยิงลูกนั้นบอกเลยว่า มันไม่ได้ยิงกันง่ายๆ มันคือการส่องไกลที่ยิงอย่างเด็ดขาด เท่านั้นไม่พอ ฟิลโฟเดนก็ยังหาพื้นที่ว่างได้ดี พุ่งทะลุไปในช่องที่จะสามารถทำประตูได้ แล้วก็รับบอลมาจากเพื่อน เสร็จปุ๊บเขาก็ยิงผ่านมือทางด้านของอันเดรโอนาน่าเข้าไปอย่างเฉียบขาด สองประตูนี้นะครับเป็นสองประตูที่มันตอกย้ำความเก่งกาจของฟิลโฟเดน และเป็นสองประตูที่เรารู้สึกได้ว่าฟิลโฟเดนนั้นกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่แค่การทำประตูนะฮะ แต่ฟิลโฟเดนในภาพรวมเนี่ยในทุกพื้นที่ที่เขาอยู่ในสนามในเกมนัดล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นการยืนตรงกลาง การยืนฝั่งขวา แล้วเลี้ยงตัดเข้าใน การยืนฝั่งซ้ายเลี้ยงตัดเข้าใน ทำได้ดีแบบทุกมิติเลย ตอนนี้นะครับฟิลโฟเดนเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดี ฟอร์มการเล่นดีวันดีคืนอย่างเห็นได้ชัด แล้วเริ่มที่จะมีในเรื่องของการทำประตู และรวมไปถึงแอสซิสต์นับตั้งแต่เปลี่ยนปฏิทิน สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมานะครับ ฟิลโฟเดนยิงไปแล้ว เก้า ประตูนะฮะ โดยที่เบลลิงแฮม ซาร่า และบุกโยซาก้าทำรวมกันแค่ เก้า ประตูเท่านั้น แต่ฟิลโฟเดนคนเดียวทำไป เก้า ประตู แล้วในซีซั่นนี้ทุกรายการนะครับ ฟิลโฟเดนทำประตูไปแล้ว สิบแปด ลูก นี่ถือว่าเยอะมากๆ แล้ว สิบแปด ลูกนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของตัวเขาเลย เขาเคยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งนั้นน่ะฟิลโฟเดนสอยตาข่ายไป สิบหก ครับ แต่ในซีซั่นนี้ฟิลโฟเดนลอบไปแล้ว สิบแปด แล้วยังไม่ได้จบซีซั่นซะด้วย ดังนั้นฟอร์มการเล่นของฟิลโฟเดนแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญมากๆ เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะนำพาซิตี้ป้องกันเข็มขัดแชมป์พรีเมียร์ลีก ประเด็นที่สามครับ นึกว่าเออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์จะไม่มาซะแล้ว เกมนัดล่าสุดนะครับที่เออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์ลงสนามเขาถูกวางตัวเป็นกองหน้าตัวเป้าเหมือนเดิม แล้วต้องเผชิญหน้ากับทางด้านของจอห์นนี่ อีแวนกับลินเดเลิฟกับราฟาเอล วาราน ฮาแลนด์อาจจะดูเหมือนเงียบๆนะครับแต่เขาเองเนี่ย ก็มีโอกาสยิงประตูเหน่งๆเลยนะครับเหน่งมาก จ่อๆระยะเผาขน แค่ประมาณสองหลาหรือว่าสามหลาเท่านั้น จริงๆลักษณะแบบนั้นนะครับที่เพื่อนหม่งตั้งมาให้เนี่ย ถ้าเออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์ คิดอีกสักนิดหนึ่งละเอียดอีกสักหน่อยหนึ่งครับลูกนั้นเนี่ยบอกเลยว่าแค่เกร็งคอแล้วโขก ผมก็เชื่อว่ามันจบอย่างน้อยมันตรงกรอบครับแต่นี่คือเขากระโดดแล้วเลือกแปะ มันก็เลยเป็นการช้อนใต้ลูกข้ามคานอย่างไม่น่าเชื่อ พอหลังจากจบจังหวะนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะฮะ โลกโซเชียล ด่าเขาแบบสาดเสียเทเสียเลยบอกอะไรวะเนี่ยมึงยิงอะไรกันวะ สองหลามยังยิงไม่เข้าเลย แต่ถึงอย่างไร นะครับเออร์ลิง บราท์ ฮาแลนด์ก็มาแก้ตัวได้ ในช่วงท้ายปลายเกมยิงปิดกล่องให้กับทางซิตี้แล้วเป็นการยิงแบบแปรโค้งๆสวยๆและนั่นทำให้สถิติของเขาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเป็นนักเตะของแมนซิตี้ที่ยิงประตูใส่ทางด้านของแมนยูไนเต็ดได้มากที่สุด ตอนนี้ที่เขาเจอกับยูไนเต็ดเนี่ยสี่เกมนะครับ เขายิงไปแล้วหกลูก แอสซิสต์อีกสามโอ้โห เป็นตัวเลขที่ไม่น่าเชื่อจริงๆเรียกได้ว่าในเวลาที่เจอกับทางแมนยูนั้น ฮาแลนด์บอกเลยว่าขนมกรุบ เดี๋ยวก็ยิงได้หรือว่าจะเป็นแอสซิสต์ก็ได้นะครับ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สี่ขอคุย เรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อย ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ แฟนผีรู้สึกยังไงบ้างครับ เท่าที่ได้ไปอ่านในโลกโซเชียลนะครับ ก็คือโอเคมีมุมที่แบบเออ ก็สู้เต็มที่แล้ว ก็ทำได้ดีเกินคาดแล้ว นึกว่าจะเละกว่านี้ นึกว่าจะยิงประตูไม่ได้ นึกว่าจะแพ้ยับอะไรแบบนี้คือเวลาผมไปอ่านเนี่ยผมพยายามที่จะจับ ปฏิกิริยาตอบสนองของแฟน แมนยูมากพอสมควรนะครับ แล้วก็สรุปมาเป็นประมาณนี้ นะฮะ แน่นอนครับทุกคนต่างมี หลากหลายความรู้สึก แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า แมนยู เอาตรงๆนะ ด้วย เกรดของนักเตะที่มีอยู่ในขณะนี้เนี่ย ถ้าคุณดูรายชื่อคุณดูตัวผู้เล่น ที่แมนยูเล่นกับทางซิตี้ในเกมล่าสุดเนี่ย เฮ้ยมันก็ไม่ธรรมดานะบรูโน่ แฟร์นันด์ส มาคัส แรชฟอร์ด อ่ามีดาวรุ่งอย่างกานาโชสกอตต์แม็กโทมิเนก็เป็น ดูรกีทีมชาติสกอตแลนด์มีกาซีมิโร่ดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนู มีดาโลมีวารานนักเตะระดับแชมป์โลก มีลินเดเลิฟนะครับนี่ก็เก่าประสบการณ์พอตัว แต่ทำไม แมนยูถึง เล่นแบบกล้าๆกลัวๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็น สิ่งที่เอริกเทนฮากกุนซือกำชับกำชามาหรือเปล่าว่า ไม่ต้องผลีผลามไม่ต้องดูมุทะลุเกินไป เล่น แบบเจียมเนื้อเจียมตัว รู้แค่ว่าเราเป็นรอง เล่นเกมรับให้แน่นๆเล่นแบบระมัดระวังตัว วางแผนแบบตั้งรถบัส รับลึกๆรักษาช่องไฟบีบพื้นที่ในกรอบเขตโทษให้มากที่สุด อย่างน้อยๆ ถ้ายิงไม่ได้ หรือไม่มีโอกาสยิงก็อย่าเสียประตู เหมือนกับสเต็ปนั้นจะทำได้เป็นแท็กติกที่เทนฮากน่าจะได้ผล นะฮะเพราะว่าโอนาน่าก็เซฟ จังหวะหนึ่งๆของทางฝั่งเรือใบสีฟ้าได้มีช็อตบล็อกช็อต ป้องกันถือว่าทำได้ดีกองกลางพยายามช่วยกันวิ่งไล่แล้วพอเล่นเกมโต้กลับปุ๊บการวางยาว จากโอนาน่าไปถึงบรูโน่แฟร์นันด์บรูโน่แฟร์นันด์ดึงจังหวะเล็กน้อยแล้วส่งคืนให้กับมาคัสแรชฟอร์ดแล้วยิงตูมเดียวทันที เออแล้วก็มีโอกาสอีกประมาณ สองสาม ครั้งน่าจะเป็นแท็กติกที่น่าจะ work ถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ผมยังงงอยู่อย่างเดียว คือในเวลาที่คุณโดนตีเสมอโอเคคุณอาจจะแบบโอเคได้ ผลลัพธ์ เสมอก็พอละ แต่ในเวลาที่คุณโดนนำไปแล้ว สองหนึ่ง เนี่ยแทนที่คุณจะ change เกียร์เปลี่ยนเกียร์หน่อย จากที่แบบเป็นเกียร์ที่แบบระมัดระวัง จะต้องเป็นการแบบ กล้าได้กล้าเสียเดินหน้าเต็มตัว เล่นงานกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้ แต่ทำไมอะครับพอมีจังหวะบุกคุณไม่กล้าหาญคุณไม่มีความบ้าบิ่น แล้ว character แบบนี้ความมุ่งมั่นเพียงหยิบมือเนี่ยแล้วคุณจะไปเอาชนะ คู่แข่งได้อย่างไร ทั้งที่คุณก็ มีตัวผู้เล่นแบบไม่ใช่กระจอกงอกง่อยนะครับ คือผมงงมากเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้ยถ้าเล่นแบบนี้มีแต่โดนกับโดนน่ะ รอวันตายครับแล้วมันก็เป็นจริงแล้วคุณเล่นกับทางซิตี้ซะด้วย ดังนั้นเวลาที่คุณมีโอกาสบุกคุณต้องบุกใส่เต็มที่เดินหน้าเต็มระบบใส่เกียร์ห้าหน้าเดินแต่นี่อะไรก็ไม่รู้ครับบางที change เกียร์เกียร์สอง สักพักนี่ไปที่เกียร์สามแล้วก็ถอยมาเกียร์สองไม่เคยเดินหน้าสุดเลยอ่ะ คืองงมากครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูที่ดูๆไปก็กลายเป็นทีมที่แบบ ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ยังเป็นทีมที่คาดหวังสูง ยังไม่ได้ จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเหรอครับ ไม่น่าจะใช่ สองสาม ปีข้างหน้า ส่วน top four เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลยังอยู่ซิตี้อยู่อาร์เซนอลมีวิลล่าที่มาแรงสเปอร์ก็ยังอยู่ นะครับเหนื่อยนะฮะ บอกเลยว่าโหใครเป็นแฟนผีต้องอดทนหนักเลย กว่าจะกลับมาฟื้นคืนชีพครองความยิ่งใหญ่เหมือนอดีตวันๆที่หอมหวาน นะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณคุณด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ